มาเด้อจ้ากินขนมจีน สวัสดีทุกคนจ้า Hello everyone. Today no makeup. วันนี้ไม่ได้ make up นะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าจ้า โอเค <laughs> วันนี้ไม่ว่างเลยจ้า วันนี้ไม่ว่างสวยด้วยจ้าวันนี้ Today I'm busy. No beautiful. Not to not beautiful. Busy, busy. มากินข้าวปุ้นจ้ะ น้ำยาป่าจ้า น้ำยาป่า มาเด้อแซ่บๆน้องกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผักก็ไม่มีหรอก วันนี้งานยุ่งจ้ะ วันนี้วันเสาร์ทำขนม ยุ่งทำขนมอยู่ เลยไม่ว่าง น้ำยาป่าปลากระป๋อง น้ำยาป่าปลากระป๋อง กินง่ายๆ สดน้ำ อร่อย อร่อยแซ่บจ้ะ โอ้แซ่บ อร่อย แซ่บจ้ะแซ่บจ้ะ โอ้แซ่บหลายคำโตๆไปรส รีบกินเดี๋ยวไปทำงานต่อ วันนี้มีปาร์ตี้จ้ะ แซ่บ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่มันดีไปอย่างก้างก็กินได้ โอ้ย ร้อน กินรีบจัดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน หายใจไม่ทัน <laughs> หายใจไม่ทัน กินน้ำก่อน หายใจไม่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินเผ็ดหลายก็แสบท้อง เดี๋ยวนี้นะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้พี่น้องแสบท้อง โอ้ย เมื่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินง่ายๆ โอ้ย โอเค โอ้ย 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 มา สำหรับใครวันนี้วันเกิด สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาเด้อจ้า ชีวิตขอให้มีแต่ความสุขจ้า 今日唔靚女啊，今日冇化妝啊，大家。好啦，邊個今日生日，祝你生日快樂啦！身體健康啦，學業進步啦，生意興隆啦，至緊要開心心啊，大家好啦，再見啦，係啦，就拜拜。